ครับนี่ก็คือ อ่าซิงค์ล้างจานที่เราทำขึ้นมาเหลือเศษจากไม้พาเลทนะครับ มีที่เก็บช้อนเก็บอะไรนะครับ อันนี้ทำไม่ต้อง ครัวนะครับ ก็ ทีเนี้ย ถ้าเราไปซื้อเป็นตัวซิงค์มันเลย มันก็จะราคาแพงนะครับ แล้วก็ บางคนก็จะมีหลายวิธีเอา ผ้าเช็ดตัวไปจุ่มปูน นะครับ มาทำเป็นที่ล้างจานบ้างแต่ว่าวันนี้มี อะไรมานำเสนอในราคาถูกๆนะครับ นี่เลยครับ ก็คือกะละมังนะครับ ก็ไปซื้อร้านทุกอย่าง ยี่สิบ บาทมา แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวดักเศษอาหารนะครับ เราล้างดักเศษอาหาร ตัวนี้ ยี่สิบ บาท กะละมัง สี่สิบ บาท ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ นี่เป็นเศษท่อที่ หาได้ตามทั่วไปนะครับ เราก็มาเจาะไอ้ตัวกระมัง แล้วก็เอา เศษท่อมาคลุม เอากาว ร้อนนะครับ แปะไว้ วาง ลงไปอย่างนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ <coughs> เอออันนี้มันเป็น เป็นโคมอ่ะ เป็นโคมไฟอะไรสักอย่างร้านทุกอย่างยี่สิบนี่แหละที่ใส่โคมไฟ ผมก็เอามายึดกับกาวร้อนนะครับ มายึดกับ ท่อปล่อยน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้านะครับ อันนี้ก็ได้มาจากร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท นี่มายึดด้วยลวดนะครับ อันนี้ก็ วางก็วางลงไปอย่างนี้ มันก็จะพอดีกับที่ตรงน้ำออก แล้วเราก็ตักเวลาล้างถ้วยล้างจานนะครับ น้ำก็เจาะออกนู่นนะครับ ไหลไปนู่นเห็นเปล่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่เวลาเราล้าง ดักอาหารแล้วก็ ดึงออกไปทิ้ง น้ำก็จะไหลออกข้างล่าง นะครับ โอเค ราคาถูกๆครับลองไปทำดูกันได้นะครับ ซิงก็จากไม้พาเลทนะครับ ไม่มีคลิปบอกวิธีการทำนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่าย ก็ประมาณนี้ครับไม้พาเลทที่ล้างจานในราคาถูกๆนะครับ ลองไปทำกัน ดูได้นะครับ โอเค